นี่จ้าบรรยากาศกันเองเหมือนบ้านส่วนตัวโฮมสเตย์เลิศมากเลยนะฮะนี่ฮะ เปิดนี่ฮะบรรยากาศนะฮะ น่ารักมากทุกคนจะอยู่ติดกับวัดนะฮะวัดหนองผักชีเดี๋ยวเราเดินไปปากซอยนิดนึงทุกคนไปดูบรรยากาศดูสิฮะ นี่ฮะจะออกทางนี้ก็ได้ ออกทางนี้ดีกว่าไหม นะฮะวันนี้เราออกทางนี้ เพื่อจะไปไหนรู้ไหมไปดูร้าน ไปสำรวจแกงใต้ไหมเราเห็นแกงใต้วับวับอยู่ตรงก่อนจะถึงชาตันหยงอะฮะ ก่อนจะถึงชาตันหยง นะฮะนี่ฮะบรรยากาศวัดหนองผักชีนะฮะ วิหารหลวงพ่อดำที่ลอยน้ำมาในสมัยโบราณแล้วก็จะมีวิหารของหลวงพ่อสูงที่สุดนะฮะซึ่งไม่ศพไม่เน่าค่ะทุกคนในซอย52พหลโยธิน52มาสุดเลย2กิโลทุกคน นะฮะ จริงๆที่คาเฟ่ของที่โฮมสเตย์ภูระหงก็มีบริการนะ นะฮะแต่เราก็ได้บรรยากาศไป เราก็ได้ชิมได้ชิลในซอยว่าถ้าเกิดว่าใครที่เดินเข้ามานะฮะอยากจะได้สัมผัสบรรยากาศ นะฮะ ร้านค้าก็มี ที่คาเฟ่ก็มีนี่นะฮะ ก็ใช้บริการร้านคาเฟ่ได้ห้อยขากินไปเลี้ยงอาหารปลาชมปลาไปโรแมนติกมากทุกคน นี่นะฮะ เราเดินออกมาจะเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศ คึกคักไหมทุกคน นี่ฮะทุกคนเดินหาร้านใต้แกงใต้วันนี้เปิดหรือเปล่าจ๊ะ อันนี้เป็นราคาเป็ดนะฮะเป็นแนวเป็ดพะโล้อ่ะ CJ ก็มาเปิดเดี๋ยวนี้ขยายสาขาเยอะใน CJ คู่แข่งของเซเว่นเนาะ ใช่ไหมฮะ นี่ฮะทุกคน เห็นไหม คึกคักไหมฮะบรรยากาศแบบว่ารถ ร้านรวง เข้ามาจนถึงนี่เลยนะฮะจากต้นซอยรถไฟฟ้าสะพานใหม่อ่ะทุกคนตลาดยิ่งเจริญเดินเข้ามาในนี้กิโลกว่า2กิโลกว่าทุกคน ว้ายนี่ไงแกงใต้เจอแล้วทุกคนอยู่ตรงพหลโยธิน52แยก42ค่ะ แต่ว่าผู้ละหงโฮมสเตย์จะแยก52นะฮะทุกคน นะฮะ ใต้เจอแล้ว ตามล่าหาความจริงแกงใต้ป้าจายสาขา2ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยมีขนมจีนด้วยทุกคน ขนมจีนจ้านี่
อร่อยมากเลยค่ะเจ้าเนี้ยเด็ดมากเลย
อร่อยมากอุ้ยขนมจีนของใต้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงฮะ
สุดยอดค่ะ
น้ำยาใต้ยิ่งแบบว่านะฮะ เลิศมากเลยแต่นี้เป็นแนวลูกชิ้นเนี่ยของคุณป้าใช่ไหมฮะถ้าเป็นยิ่งน้ำยาใต้ยิ่งอร่อยเข้มข้นถึงใจนี่แสดงว่าเจ้าประจำแน่ๆเลยอยู่ในซอย52
เข้มข้นถึงใจเลยค่ะ ใช่ค่ะ
52พหลโยธินเดินเข้ามานะฮะนั่นเห็นหลังคาวัดไหมฮะวัด ที่มีพระสงฆ์สูงที่สุดในโลกนะฮะเกจิแต่ว่าท่านศพไม่เน่าไงฮะทุกคนก็เดินไปตรงนั้นก็จะเป็นผู้ระหงโฮมสเตย์ทุกคนดูสิว้ายตายแล้วทุกคนจ้าเรามาเจอได้ยังไงเดี๋ยวเราลง EP ซีสั้นๆก่อนดีไหม นี่ค่ะ บอกต่อสิ่งดีๆให้กันทุกคนเป็นร้านแบบว่าน่าทานมากมีที่ให้นั่งทานด้วยนะนี่ค่ะ เดินลงไปก็เป็นชาตันหยงโอ้ยตายกินเผ็ดๆตรงนี้แล้วไปกินชาตันหยงหวานหอมชื่นใจ แล้วก็เดินทะลุไปก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับดอนเมืองกลับไปไหนตอนไหนสยามได้หมดเลยฮะรถไฟฟ้าสะพานใหม่ทุกคนเลิศมากฉันอยากจะกรี๊ดค่ะทุกคนนี่ นี่ฮะ เราก็มาไหว้พระที่วัดหนองผักชีทุกคน